วณสูตรเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองมาวางเลขภูมิดวงชะตาดูว่าวันนี้เลขไหนที่จะมาเด่นในวันนี้นะครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์เนาะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณเลขวันจันทร์ดูว่าเลขวันจันทร์นี้ตัวไหนที่จะมาเด่นมากในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราแยกเป็นเลขสองตัวก่อนเนาะเลขสองตัวก่อน เลขสองตัวที่อาจารย์จะคำนวณมาในวันนี้นะครับนะเพราะว่าเลขวันนี้มีมีมีเขาเรียกว่าเลขแตกออกมาเยอะเลขแตกออกมาเยอะนะเลขแตกออกมาเยอะแต่ถ้าใครถ้าลงคลิปทันก็ลองเอาไปเสี่ยงทายเลขลาวจำปาสักดูนะเพราะว่ามันมีเลขลาวจำปาสักออกช่วงสี่โมงเย็นเนาะแล้วก็มีเลขฮานอยนะพิเศษออกในช่วงของห้าโมงเย็นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณสูตรเลขกันดูเลยนะครับ <coughs> วันนี้เลขเด่นในวันนี้นะครับเลขเด่นในวันนี้มีเลขสองกับเลขเจ็ดนะครับมีเลขสองกับเลขเจ็ดนะแต่ถ้าใครชอบเล่นเลขวิ่งนะครับก็จะแนะนำให้วิ่งสองกับวิ่งเจ็ดนะวิ่งสองกับวิ่งเจ็ดแต่ถ้าเด่นเลยในการวิ่งนะครับก็จะแนะนำให้วิ่งสอง นะวิ่งสองหรือลูดสองลูดสองอย่างที่บอกเหมือนเมื่อวานลูดสี่ลูดสองก็คือไล่ตั้งแต่สองศูนย์สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านี่คือลูดนะลูดนะลูดมีเปอร์เซ็นต์ถูกแล้วก็มีมีกำไรมีกำไรด้วยนะมีกำไรมาเพราะฉะนั้นตัวที่เด่นก็คือมีสองกับเจ็ดนะลูดสองหรือลูดเจ็ดนะแต่ท่านเน้นในการลูดก็คือลูดสองนะหรือวิ่งสองนะวิ่งสองวิ่งเจ็ดใครชอบเล่นเลขวิ่งก็คือวิ่งสองวิ่งเจ็ดเนาะวิ่งสองวิ่งเจ็ดนะตัวที่เด่นมาอย่างที่บอกวิ่งสองวิ่งเจ็ดเราจับมาเลยก็คือสองเจ็ดนะสองเจ็ดนะครับสองเจ็ด เจ็ดสามครับ สองหกครับสองหกนะฮะนะสองหก สองหก สามสี่ ครับ สามสี่ สี่ห้าครับ แล้วก็ สองห้า สองห้าก็มาครับสองห้าวันนี้ นะครับสองห้าอีกตัวหนึ่งนะครับในในเลขที่จะวิ่งอ่าแล้วก็เลขเด่นในในในเลขเด่นสองตัวนะครับก็จะมี <coughs> ตัวนี้ก็คือตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ็ดห้าครับ นะเจ็ดห้าครับ นะเลขเด่นสองตัวเลขเด่นสองตัวนะครับเลขเด่นสองตัวเด่นอันนี้ตัวเด่นก่อนนะครับตัวเด่นตัวเด่นสองตัวมีเจ็ดห้ามีเจ็ดห้ามีสองเจ็ด มีเจ็ดสามมีสองหกมีสามสี่มีสี่ห้ามีสองห้าแล้วเราแยกออกมาเด่นที่เด่นเด่นสามตัวเด่นเด่นสามตัวมีเจ็ดห้า ครับ มีสองเจ็ดครับ มีสองหกครับ นะมีสองหกนะตัวที่เด่นสามตัวนะครับมีเจ็ดห้ามีสองเจ็ดมีสองหกนะมีสองหกตัวเด่นรองแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะออกมากในวันนี้ก็คือสามสี่ครับสามสี่ สามสี่ สามสี่นี่ตัวถือว่าเป็นตัวเด่นเหมือนกันนะเป็นตัวเด่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเด่นที่ถ้าใครไม่ชอบรูดหรือว่าชอบเด่นๆเลยแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกน้อยเหมือนกันแต่เปอร์เซ็นต์น่าจะเข้าก็คือมีเจ็ดห้า สองเจ็ด สองหก สามสี่นะครับมีสามสี่นะแต่ส่วนมากที่เราเห็นเห็นกันที่เลขออกมาบ่อยๆเนี่ยก็คือว่าถ้ามันเบิ้ลแล้วมันจะมีศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์น่าจะมาหลักร้อยในเลขสามตัวเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อศูนย์นะครับถ้าจะซื้อศูนย์นะแต่ถ้าเน้นสองหกนี่เน้นล่างนะครับสองหกเน้นล่างนะสองหกเน้นล่างนะแล้วก็มีเด่นๆเลยในวันนี้ก็คือจะเป็นศูนย์ สามสี่ ศูนย์ สี่ห้า แล้วก็ สองเจ็ดห้า นะครับแล้วก็เลขอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งก็คือ อีกชุดหนึ่งเป็น สี่เจ็ดห้าครับ สี่เจ็ดห้า นะครับเลขสองตัวเด่นๆมีเจ็ดห้า สองเจ็ด สองหก สามสี่นะครับสองหกเน้นล่างนะครับนะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ห้า